ก็วันนี้มาเที่ยววัดแสงแก้วโพธิญาณนะคะ แล้วก็มาเจออยู่ รถคันหนึ่งซึ่งมันก็แปลกๆดีค่ะ ถ่ายมาให้ชมค่ะ
กลาง อันนี้เป็นวัวกระทิงที่ไล่ขวีดโคนตามถนนนั่นน่ะขวีดสเปนน่ะเขาเรียกวัวธนู
ค่ะ ค่ะ
อมโกโนมหาโกโนงัวธนูตัวเฉลียวฉลาดหากเป็นล้านฝ้ายเป็นอ้ายแก่งัวตั้งหลาย จนแต่เนอไอเนออุงเนปันทองสารนังดับจิตโอมพระกุ่มดับจิตชีวิต อันนี้เป็นคาถางัวธนู
ค่ะ
อันนี้เป็นงัวธนูนะ
ค่ะ
อันนี้เป็นงัว12ราศี งัวควายงัวควาย ชีวิตยั่งยืนกินอันอย่างขี้ออกมาอันนั้นงอก
อืมเหรอ
งัวควายนะกินหญ้าขี้ออกมาหญ้าเป็นหญ้ากินไม้ฉำฉาขี้ออกมาเป็นไม้ฉำฉา
อ่าฮะ
อันนี้เป็น12ราศีงูใหญ่ปีวอกปีกระต่ายปีหมูปีเสือ
อ๋อ
นั่นก็ปีแปะ
ค่ะ
ปีม้า12ราศี อันนี้บัดเดงนี่ห้องว่าบัดเดง อันนี้งัวล้อเกียงตุง
ค่ะ
อันนี้เอาเข้าไปส่งวัดเนี่ยเข้าใส่อุบนี่เข้าแกงอย่างใส่อุบ แล้วผัวเป็นคนขับเวียนไปเอาไปถวายตู้เจ้า
โอเคค่ะ
อันนี้เป็นงัวโจรงัวผืนเมือง
ค่ะ
อันนั้นเป็นงัวขาวลำพูน
ค่ะ
นี่ อันนี้เป็นพระพุทธรูปปางพุทธคยา ปางพระธรรมเทศนาคนที่ไปประเทศอินเดีย ต้องไปได้พระองค์นี้มาเพราะเป็นรัฐบาลอินเดียเพื่อให้คนทำไว้เพื่อเป็นของที่ระลึกสำหรับชาวพุทธที่เข้าไปในอินเดีย
อ๋อ นะคะ
เอาดินจากสถานที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานมาทำ
ค่ะ
อันนี้มาดูนี้
นี่ค่ะ
อันนี้น้องนก305
อ๋อ <laughs> โอเคน้องนก 305น่านค่ะ
น้อง นก 305นั่นอันเดง
ค่ะ
ดูอันนี้เป็นของว่าเดงปันเมา ขอหน่อยขอ
ทำไมหมอฮ้องกระดิ่งอะคะ
เป็นของว่าเดงปันเมาดูมันเพาะหันก่อน
เพราะอ๋อ อ๋อ
เดงสำลีสำลีนี่หมายความว่าสำเร็จธาตุนี้เป็นเล็กที่ผสม
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อสั่นแล้วให้ความสำเร็จแก่คนที่ได้ยินได้ฟัง
อ๋อ เสียง อืม
นี่ครับนี่ก็สำลี
อ๋อ เสียงมาเหมือนกัน นั่นดังกังวาน
นั่นดังอย่างหนึ่งอันนี้ก็วัวขาวลำพูนนี่เกวียนเชียงใหม่ลำพูน
ค่ะ
เกวียนเชียงใหม่ลำพูนนี่มันจะงอขึ้นประมาณนี้ถ้าเมืองแป้จะงอแบบนี้ถ้าเจียงไฮ้นี่จะซื่อ
เป็นจังหวัดลำพูน ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
อันนี้พิฆเนศ
พิฆเนศค่ะ
เทพเจ้าแห่งความสำเร็จและครูช่างศิลปะช่างศิลปะทุกคนและผู้บังคับช้างบังคับม้าจะต้องมีพิฆเนศ
ค่ะ
นี่อันนี้ก็ควายล้อขาวลำพูนอันนี้ก็บะเดงเหมือนกัน นี่ อันนี้ศิลปะ จางปั้นบางคนว่าจางแต่จริงๆกัวกับจางแต่อยู่ใกล้บ่ได้ นี่จางปั้น
อ๋อทางบ้านค่ะ
นี่ขาลำพูนอันนี้สล้อซึง สล้อกระซึง
ทะเลาะกับสึ่ง
อันนี้ควาย อันนี้ควายแปลว่าควายปูย้อยเขามันจะย้อยลงอันนี้ควายแม่หวอง
คอยไม่บ้อง
บุญมีบัดตายก็เข้าควายล่างว่องก็คืนคืนลองล่องก็ไปมาหากันเป็นพี่เป็นน้องตึงบ่สวะตุมบันไปมาหากันเฮืออยู่หิมกินใกล้
อ๋อ <laughs> ค่ะ
เป็นพี่เป็นน้องตึงบ่ท่าเสียใจกันจะมาจะไปก็ฮือได้กินได้ยำอันนี้เป็นไวซอหรือว่าเจียงใหม่
ค่ะ
นี่กับบะเดง
วเดง
เด้งเป็นมั่มกันอันนี้วีเพื่อสำหรับวีเขารีบ
ค่ะ
ที่จะวีเขารีบนี่เพื่อไม่ใช่สารไปเลยไม่ต้องมีดีนี่เป็นคำว่าดีสารออกซิด้าน
อ่าค่ะ
เวลาวีปุ๊บเนี่ยมันจะกลิ่นลมมือเฮามันบ่บิด ถ้าว่าสารไปเลยมันบ่กินเขารีบแล้วก็เจ็บมือ
อ๋อ
อันนี้ไถนี่ไปเซาะหากไม้หาหากไม้สักมาเพราะไม้สักมันเบาหรือมันแข็ง นี่ว่าไถหัวหมู
ไทย เออไทยบ่ค่อยเห็นหายไปเมินแล้วค่ะเนาะ
อันนี้ควายนมมูล่าอินเดียควายอินเดีย
ขออินเดียค่ะ
อันนี้ไม่ยิงไถนาป้าใจปลูกข้าวอำเภอบ่อทองชลบุรี
นะคะ
ตางบ้านเฮานี่
อืม
ป้าใจไถไม่ยิงปลูก
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นเผือ
เดี๋ยวนะคะเผือ
อันนี้เผือนี่อันนี้กระเด้งปันเมา
อ๋อ เดี๋ยว เผือ
เผือสำหรับเพื่อเอาเผือก่อนที่จะปลูก ไถก่อนเอาน้ำเข้าแล้วก็ไถแล้วก็เผือ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เตียกแล้วก็ปลูก
อือฮึ
เนี่ยอันนี้หอก
หอบค่ะ
อันนี้เวียนภาคกลางแต่วัวนี่เป็นวัวฮินดูบราซิลของอินเดีย
ค่ะ
วัวเทพเจ้าวัวที่คนฮินดูนับถือ อันนี้
ค่ะ
วัวขาวลำพูน
เดี๋ยวนะคะพวก
นี่ขาวลำพูนเป็นพันธุ์ดีที่สุดของไทย มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่จังหวัดลำพูน
ค่ะ
แต่ว่าเจ้า ไปทำฟาร์มเลี้ยงให้ มีเชื้อสายที่บริสุทธิ์ขาวลำพูนแท้ๆที่จังหวัดราชบุรีส่งให้เจ้าเพื่อนแรกนาขวัญ
อ๋อค่ะ
อันนี้ควายปูเบอร์
ฮะ
ควายปูเบอร์เป็นควายไทยภาคกลาง
ควายปูเบอะ
ควายปูเบอร์อายุ50 ปี
ค่ะ
อันนี้หากไม้หวกไม้บง หากไม้ไผ่ไม้บงไม้หก ไม้เปาะอย่างเงี้ยเขาเอามาแกะเป็นแปะยิ้ม ดูเมื่อใดก็ใจดีเมื่อนั้นนะ
ค่ะ
อันนี้ก็ไทยเหมือนกันนี่ไทยเขาว่าไทยหัวหมู
ไถหัว
ไทยหัวหมูเนี่ยเปิ้นจะใจขี้หยา
หมู
ใจขี้หยาเผาแล้วก็ติดเข้าที่งอนไถเสร็จแล้วเผาไถฮ้อน ยูเข้าไปเสร็จแล้วน้ำหดมันก็จะมั่น เวลาเขาจะเอาไถออกเขาก็เอาไฟเผาไถมันฮ้อนดึงออกก็จะเป็นแบบนี้
นะคะค่ะ
ไถทั้งบ้านเขาเปิ้นไม้กับแรง
ค่ะ
อันนี้ภาคใต้นี่ควายภาคใต้อำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุง
ค่ะ
อันนี้เวียนภาคกลางสุพรรณบุรี
เปลี่ยนภาคกลางสุพรรณบุรี
อันนี้เกียว
เดี๋ยวนะคะเกล
เกียว
เกลค่ะ
เกียว นี่ อันนี้ งัวต่างปกติไม่มีต่างนี่หรออันนี้แปลงต่างหมดแล้วเนี่ยไม่ได้ใส่ต่าง
ค่ะ อ๋อ
อันนี้เกวียน เจ้าเกวียนเจ้านายของพม่าเป็นเกวียนที่ย่างกุ้ง
พม่า ค่ะ
ย่างกุ้งตะก้งหงสาที่บ้านเขาว่า
ค่ะ
ตะก้งหงสากุลาบ้านห่อขงอาณาลุ่มฟ้าบอกว่าภายไหนจะไปค้นคว้าบ่โป่งปล่อยให้คนใดถึงเท่าแก่ข้าวเตียวตังบ่ไหวจะก้อยกันไปให้ถึงฮอดเจ้า <laughs> นี่นะ
ค่ะ
งัวควายเนี่ยงัว ควายจ้างม้าตายแล้วเหลือเขาดุกหนังคนเฮาจ้องใจกันได้จาล่วงชุดหนังและไส้คนเฮายังกินอิ่มต้อง มนุษย์เฮาตายสหายพี่น้องไผ่บอกห่วงข้องอะไร สุดแต่ดูพวกเอาฟางเสียไก่กลัวจะเป็นไฟเป็นวีหลอกบ้านเนี่ยอันเนี้ยของนี่มันเหลือแต่เหี้ยเฮาก็ยังมาใจยังเป็นประโยชน์อยู่
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เนี่ย